วันนี้นะคะเราจะมาทำไก่ใต้น้ำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็นำกระตะไคร้นะคะ มาซอยๆนะคะ แล้วก็นำกระเทียมนะคะ มาทุบแล้วก็เอาเปลือกออกนะคะทุกคน สูตรนี้นะคะเราจะไม่ได้ใช้หม้อนึ่งนะคะ เราจะใช้แบบกระทะไฟฟ้านึ่งนะคะ แล้วก็นำไก่มาสับนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน่องไก่นะคะ น่องติดสะโพกนะคะ ใช้ประมาณสักสามน่องนะคะ แล้วก็สับเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็นำเครื่องมาใส่รวมกัน มีเม็ดผักชีนะคะ หรือใครมีรากผักชีก็ใส่รากผักชีก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ ตำๆให้ละเอียดนะทุกคน เสร็จแล้วนะ ก็ตักใส่ไก่ เพื่อที่จะมาหมักไก่นะคะ หอมตะไคร้มากๆเลยทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ไปสักสองช้อนสองทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าต้มสุกอย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ก็รสดีนะคะ เพื่อความนัวนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขยำนะคะ ขยำให้เข้ากัน ขยำขยำจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำมาใส่ชามนะ แล้วก็นำมานึ่งในกระทะไฟฟ้านะคะทุกคน นึ่งไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าของใครนึ่ง สามสิบ นาทีไม่สุกก็สามารถนึ่งต่อได้เลยนะคะ อันนี้เราไม่มีหม้อนึ่งนะคะ เราก็ใช้กระทะไฟฟ้านึ่งเอาก็คล้ายๆออกมานี่รสชาติก็เหมือนกับไก่ใต้น้ำเลยอะค่ะ แต่ว่าเรานำมานึ่งเอานะคะทุกคน เราใส่ชามนึ่งนะคะ น้ำมันจะได้ไม่หล่นลงไปใต้หม้อนะคะ อันนี้สีสันน่าทานมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ